สวัสดีครับ ในคลิปนี้ก็จะเป็นการอธิบายวิธีการหารากของระบบสมการโดยใช้วิธีการแบบเปิด ในครั้งที่แล้วนะครับก็ได้บรรยายเรื่องของระเบียบวิธีการที่เป็นวิธีแบบช่วงหรือว่าเรียกว่า bracketing นะครับก็คือมีกรอบด้านซ้ายด้านขวาไปแล้ว โดยใช้วิธีการ bisection แล้วก็วิธีการ for position ไปแล้วนะครับ ซึ่งข้อดีของวิธีการ bracketing เนี่ยก็คือมันสามารถที่จะหารากของสมการได้แน่นอนถ้ามันมีอยู่ในช่วงนั้นนะครับ แต่ว่าข้อเสียของมันก็คือ มันสามารถที่จะ เริ่มต้นในการหาคำตอบได้ยากลำบาก เพราะว่ากว่าเราจะได้ช่วงซ้ายขวาเนี่ยเราทดลองลองผิดลองถูกกว่าจะได้รู้ว่ามีรากของสมการแน่นอนเนี่ยใช้เวลาค่อนข้างมากนะครับ เพราะฉะนั้นวิธีการที่เป็นที่นิยมมากกว่า แม้ว่าจะมีข้อเสียที่ตรงกันข้ามกันก็คือมันไม่สามารถที่จะรับประกันได้ว่า เมื่อทำไปแล้วเนี่ยมันจะลู่เข้าหรือเปล่าก็คือการวิธีการแบบเปิดนะครับ ซึ่งหมายความว่าเราสามารถที่จะเดา ค่าเริ่มต้นเป็นค่าอะไรก็ได้ค่าหนึ่งนะครับโดยที่ไม่ต้องทดลองอะไรก่อนล่วงหน้า แต่ว่าเนื่องจากมันอาจจะลู่เข้าหรือลู่ออกก็ได้ เพราะฉะนั้นถ้าทำไปแล้วมันลู่เข้าก็ดีไปได้คำตอบ แต่ถ้ามันลู่ออกเนี่ยเราอาจจะต้องทดลองสุ่มหาค่าเริ่มต้นใหม่เพื่อที่มันจะสามารถลู่เข้าสู่รากของสมการหรือคำตอบที่เราต้องการได้นะครับ วิธีแรกนะครับที่เราจะอธิบายคือวิธีการของ Newton Raphson นะครับ ซึ่งวิธีการนี้เป็นวิธีที่นิยมทีเดียวนะครับ เป็นวิธีที่สำคัญที่ควรจะรู้นะครับวิธีการ Newton Raphson เนี่ยเป็นวิธีการแบบเปิดวิธีหนึ่งก็คือ เราเริ่มต้นจากค่าค่าหนึ่งแล้วก็ค่อยๆใช้วิธีการในการวนลูปแล้วทำให้ค่าของเราเนี่ยเข้าใกล้คำตอบหรือรากของสมการมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ วิธีการนี้ตั้งบนรากฐานของอนุกรมเทเลอร์อันดับหนึ่งหมายความอนุกรมเทเลอร์อันดับหนึ่งเนี่ยก็คือ derivative อันดับหนึ่งหรือว่าเป็นสมการเส้นตรงนั่นเองนะครับ ถ้าเราดูฟังก์ชันของ Taylor series อันดับหนึ่งนะครับ เราก็จะเห็นว่ามันเป็นฟังก์ชัน f(x) เท่ากับ f(x 0บวก x ลบ x 0คูณด้วย f diff x 0นะครับ ซึ่งการหารากของสมการเนี่ยคือเราต้องการที่จะ หาค่า x ที่ทำให้ f(x) เท่ากับ0นะครับ ตามนิยามของฟังก์ชันที่เราเคยกล่าวไว้ในครั้งที่แล้วนะครับ ซึ่งพอเราหาค่านี้ออกมาได้เนี่ยเราก็จะหาถ้า x 0คือค่าที่ปัจจุบันนะครับในการประมาณค่า เราก็บอกว่า delta x ของเราก็คือค่า x ลบ x 0ซึ่ง x ลบ x 0เนี่ยย้ายข้างสมการไปก็จะได้เท่ากับลบ fx 0ส่วนด้วย f diff x 0หมายความว่าถ้าปัจจุบันเราอยู่ที่ค่า x 0เราหาค่า 2 ค่านี้ ค่านี้เนี่ยคือประมาณค่าของ delta x ถัดไปนะครับ ซึ่งเราจะสามารถหา x ตัวใหม่ก็คือ x ตัวนี้ได้จาก x ตัวเก่าก็คือ x 0นะครับ เอาย้ายฝั่งไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับ อันนี้คือรูปของกราฟนะครับ แสดงให้เห็นว่ามันมีความหมายยังไงในเชิงของ กราฟ สมมุติว่าถ้าปัจจุบันเราอยู่ที่ x 0นะครับ แล้วค่าตรงนี้เนี่ยคือค่าตำแหน่งของความสูงตรงนี้ก็คือค่าของ fx 0นะครับ ก็คือตำแหน่งของกราฟ ส่วนความชันเนี่ยก็คือ f diff x 0ก็คือความชันคือเส้นความชันของเส้นที่มาสัมผัสคือเส้นสีเขียวตัวนี้นะครับเราจะเห็นว่า delta x เนี่ยก็จะมี ถ้าเราหาความชันนะครับ ความชันก็คือ ตัว delta y หารด้วย delta x ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นถ้าเรา ย้ายข้างของสมการเนี่ย diff derivative ก็เท่ากับความสูงคือ fx 0หารด้วย delta x ก็คือ x 0ลบ x แต่ว่าเนื่องจากตรงนี้เป็น x ลบ x 0เครื่องหมายตรงนี้เลยกลับด้านกันแค่นั้นเองนะครับจะเห็นว่าเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าจากกราฟรูปนี้เนี่ยมันคือการที่เรา จากตำแหน่งของค่าปัจจุบันลากตามความชันมา แล้วมันมาตัดแกน x ที่ตรงไหนตำแหน่งตรงนั้นนี่แหละคือตำแหน่ง x ถัดไปนะครับ พูดง่ายๆก็คือเรากำลังประมาณกราฟหรือฟังก์ชันสีน้ำเงินที่เราสนใจเนี่ยด้วยสมการเส้นตรง โดยที่เรารู้ว่าเส้นตรงนี้คือเส้นตรงที่สัมผัสกับ ตัวกราฟที่ตำแหน่ง x 0นั่นเองนะครับ เพราะนั้นด้วยวิธีการแบบนี้เนี่ยเราก็สามารถทำซ้ำไปได้เรื่อยๆ พอได้ x ตัวใหม่เราก็หา x ตัวถัดไปไปได้เรื่อยๆนะครับ เราสามารถสรุปเป็นขั้นตอนได้ดังนี้ ขั้นที่1นะครับคำนวณค่าการเปลี่ยนแปลงตำแหน่งของ x นะครับ โดยที่ delta x เท่ากับลบ fxk หารด้วย derivative หรือ f diff xk นะครับขั้นที่ 2 พอได้ delta x แล้วเนี่ยก็เอามาคำนวณหาค่าตำแหน่งใหม่ โดยที่ x ตัวใหม่ หรือเราเขียนสัญลักษณ์นี้ว่า xk บวก1ปัจจุบันเป็น k ใหม่ก็คือ k บวก1นะครับ เท่ากับ x เดิมหรือ xk บวกด้วย delta x หรือ delta x ที่ k บวก1ก็คือ delta x ที่เพิ่งหาได้เมื่อกี้นี้นะครับ เราจะอาจจะละไว้ในฐานที่เข้าใจเขียนเป็นเฉพาะ delta x ก็ได้นะครับ ขั้นที่ 3 พอเราได้ ตัว x ใหม่แล้วเราก็มาหาว่าผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยมันมีค่า ความผิดพลาดน้อยหรือยัง ซึ่งความผิดพลาดโดยประมาณนะครับ ก็จะ ใช้หลักการเดิมเหมือนครั้งที่แล้วก็คือมันเคลื่อนที่ไปมากน้อยแค่ไหนนะครับ ถ้าระยะที่การเคลื่อนที่ก็คือ delta x นะครับ หรือว่าจะเรียกว่า x ใหม่ลบ x เดิมก็ได้ หารด้วย x ตัวใหม่ก็คือ xk บวก1ใส่ค่า absolute คูณ 100% อันนี้คือค่าความผิดพลาดโดยประมาณเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ หรือว่า percentage error approximate error นะครับ ก็ถ้าเกิดมันน้อยกว่าค่าที่เราตั้งไว้ก็ หยุด แต่ถ้าเกิดว่ายังไม่ถึงก็วนไปค่าที่ 1 ก็เลื่อนไปเรื่อยๆนะครับ ทีนี้เรามาดูนะครับการลู่เข้าและลู่ออกของวิธี Newton Raphson โดยใช้ตัวอย่างนะครับ ซึ่งการลู่เข้าลู่ออกเนี่ยขึ้นอยู่กับค่าเริ่มต้นอย่างยิ่ง ในรูปนี้สมมุติว่า เริ่มต้นที่ x 0ที่ตำแหน่งนี้นะครับ จะเห็นว่าอันนี้คือตำแหน่ง x 1นะครับ ซึ่งเราลากเส้นสัมผัสกับกราฟไปตรงนี้คือ x 1นะครับ จาก x 1ตรงนี้ลากเส้นสัมผัสกับกราฟมาตรงนี้คือ x 2ตัวที่2นะครับ ก็อยู่ที่ตรงนี้ จะเห็นว่าแนวโน้มของมันคือลู่เข้า เพราะว่าค่ารากของสมการคือจุดตัดของกราฟเข้ากับแกน x นะครับ ก็คือจุดที่ผมชี้ลูกศรอยู่ตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นมันมีค่าเข้าใกล้ error มีค่าน้อยลงเรื่อยๆ ลากครั้งต่อมาก็มีค่าเข้าใกล้ผลเฉลยมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ แบบนี้เราเรียกว่าเป็นการลู่เข้านะครับ ซึ่งจะทำนำไปสู่ของผลเฉลยแล้ว error ก็ลดลงเรื่อยๆนะครับ ส่วนแบบที่ 2 จะเห็นว่ามัน พอลากเส้นไปมันกลายเป็น error มากขึ้น แล้วก็นำไปสู่ กราฟที่จะพาไปสู่ รากของสมการอาจจะเป็นมีรากของสมการที่อื่นอีก หรือไม่มีก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าดูจากแนวโน้มแล้วเห็นไหมครับ ครั้งต่อไปมันพุ่งออกไปในทิศทางที่ห่างจากผลเฉลย หรือรากของสมการตรงนี้มากกว่าเดิมซะอีกนะครับ เพราะฉะนั้นกราฟอันนี้มีแนวโน้มที่จะลู่ออกนะครับ แต่อย่างไรก็ดีเนี่ยจริงๆ 2 กราฟนี้เนี่ยยังสรุปไม่ได้หรอก เพราะว่าเราไม่สามารถสรุปได้ว่ามันจะลู่ออกหรือลู่เข้าในแค่ครั้งสองสามครั้งแค่นั้น เพราะว่าอย่างกราฟรูปขวาเนี่ยมันอาจจะออกไปวนไปด้านขวาแล้วโดนยิงกลับมาสุดท้ายลู่เข้าก็ได้นะครับ หรือว่า กราฟในรูปซ้ายที่ดูเหมือนตอนแรกจะลู่เข้าเนี่ยมันอาจจะกระโดดออกไปแล้วทำให้ลู่ออกในภายหลังก็เป็นไปได้ แต่รูปซ้ายเนี่ยน่าจะลู่เข้านะครับเพราะดูท่าทางแล้วไม่น่าจะไปไหนได้แล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นคำอธิบายของความหมายของการลู่เข้าและลู่ออก เราต้องการให้มันลู่เข้านะครับ นี่คือตัวอย่างโปรแกรมคอมพิวเตอร์นะครับของวิธีการ Newton Raphson ซึ่งเขียนโปรแกรมได้ค่อนข้างง่ายนะครับกระทัดรัดลองมาดูโปรแกรมนะครับผมจะอธิบายให้ฟังทีละบรรทัดนะครับบรรทัดแรกเนี่ยก็เริ่มจากเคลียร์ตัวแปรนะครับแล้วก็ close all ก็คือ ปิดกราฟทั้งหมดที่มีอยู่นะครับ แล้วก็เริ่มต้นกำหนดตัวแปร x 0เท่ากับ 3 อันนี้คือค่าเริ่มต้นนะครับ ซึ่งตรงนี้เลข 3 ตรงนี้เราสามารถที่จะเปลี่ยนได้ เราอยากให้ ค่าเริ่มต้น ถ้าสมมติทำแล้วครั้งแรกมันไม่ลู่เข้า เราจะทดลองเปลี่ยนเป็นค่าอื่นก็ได้นะครับ ES ตัวนี้คือ percent error นะครับที่เราตั้งเอาไว้ 0.001% ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะต้องการความละเอียดมากน้อยแค่ไหน ถ้าต้องการความละเอียดมากมันก็จะวนลูปทำหลายรอบนะครับบรรทัดถัดมานะครับ x เท่ากับ x 0ก็คือ เริ่มต้นให้ตัวเซตตัวแปร x เป็น initial condition นะครับแล้วก็วน loop ผมตั้งเอาไว้ ผมใช้ for loop i เท่ากับ 1 ถึง 500 ก็คือ 1 2 3 ไปเรื่อยๆ ถึง 500 ทำทั้งหมดผม limit ถึง 500 ครั้งแค่นั้น ถ้าสมมติ 500 ครั้ง แล้วเงื่อนไข error ยังไม่เป็นไปตามที่กำหนดก็คือน้อยกว่า 0.001%ก็หยุดทำอยู่ดีนะครับ แต่ถ้าถึงก่อนเมื่อไหร่มันจะเบรกแล้วออกจาก for loop ตัวนี้เองนะครับ บรรทัดถัดมา dx เท่ากับลบฟังก์ชัน x แล้วก็หารด้วย derivative x ซึ่ง ในตัวนี้ผมไม่ได้นิยามฟังก์ชัน func เนี่ยเป็นฟังก์ชันที่เราสร้างขึ้นมาเองนะครับ ซึ่งฟังก์ชันตัวนี้ก็จะทำการ คำนวณค่าของรากของสมการที่เรานิยาม fx ให้ ส่วน deriv ตัวนี้ก็คือฟังก์ชันของ derivative เป็นฟังก์ชันที่เราสร้างเองเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นจริงๆต้องมีเขียน ฟังก์ชัน x นิยามของมันด้วย แล้วก็ ในฟังก์ชันก็ใส่การคำนวณว่า x ฟังก์ชันตัวนี้คำนวณว่ายังไงนะครับ ถัดมา x เท่ากับ x บวก dx d ก็คือ delta ใน ภาษา delta เป็นภาษากรีกนะครับ เทียบเท่ากับตัว d ในภาษาอังกฤษนะครับ จากนั้นผมก็จะให้เซฟค่าที่ คำนวณอัปเดตได้เนี่ยทีละครั้งนะครับ โดยที่เก็บไว้ในตัวแปร xi คือครั้งที่ 1 ก็เก็บค่าที่อัปเดตได้ในครั้งแรก จะเห็นว่าผมเลือกแนนเนี้ยจริงๆผม ควรจะเก็บตั้งแต่ครั้งแรกแหละ แต่ว่าพอ xi x1 ผมเก็บ x ตัวแรก เพราะฉะนั้น initial condition ไม่ได้เก็บสำหรับโปรแกรมที่เขียนอันนี้นะครับ ถ้าโปรแกรมต้องการให้เก็บ initial condition ด้วย ก็อาจจะต้องดัดแปลงโปรแกรมนิดหน่อยนะครับ error EI ก็คือ absolute dx หาร x นะครับ ก็คือ x เก่าลบ x ใหม่หารด้วย x ใหม่ลบ x เก่าก็คือ dx นะครับ แล้วก็หารด้วย x ตัวใหม่คูณ 100%ถ้า error ของปัจจุบันนี้มันน้อยกว่า es ที่ตั้งไว้ก็ให้เบรกแล้วก็หยุดโปรแกรมนะครับ พอเสร็จโปรแกรมแล้วเราก็เอากราฟ ค่า x ใหญ่ตัวนี้มาพลอตนะครับ มันก็จะได้เห็นว่า 1 2 3 แล้วก็ 4 5 6 จะเห็นว่า 5 6 เนี่ยค่า x เริ่มจะไม่เปลี่ยนแล้ว แสดงว่ามันน่าจะเป็นรากของสมการนะครับ มีแนวโน้มที่ดี เราก็ดูได้จาก error นะครับ error ของมันมีค่าลดน้อยลงนะครับ ทีนี้จะรู้ได้ยังไงว่าค่านี้เนี่ยมันเป็นรากของสมการจริงๆ ก็อาจจะต้องทดลองดูว่าเอาค่าที่ได้เนี่ยไปแทนค่าในฟังก์ชัน f(x) แล้วมันได้ศูนย์จริงหรือไม่นะครับ ถ้ามันได้ศูนย์ก็แสดงว่ามันเป็นรากของสมการจริงๆนะครับ อันนี้คือการผลการรันโปรแกรมนะครับรันโปรแกรม Newton คือโปรแกรมเมื่อกี้ตั้งชื่อว่า newton.m นะครับ แล้วก็ อันนี้คือค่าที่สั่งให้พลอตคอลัมน์แรกเป็น x คอลัมน์ที่ 2 เป็น error ก็เห็นว่า error ลดน้อยลง แล้วก็ค่า x ลู่เข้าสู่ค่า 0.7836 ซึ่งน่าจะเป็น รากของสมการนะครับ อีกวิธีหนึ่งนะครับที่จะอธิบายไปพร้อมกันเลย เพราะว่ามันคล้ายกันมากนะครับ วิธี secant เนี่ยต่างกันกับ วิธีการของ Newton Raphson แค่นิดเดียวเท่านั้นเอง โดยที่ปรับปรุงวิธี Newton Raphson ตรงที่ว่าก่อนจะคำนวณ วิธี Newton Raphson เนี่ยก่อนจะมาใช้งานได้ ผู้ใช้จะต้องคำนวณหา derivative ของฟังก์ชัน f(x) เองนะครับ ซึ่งค่า derivative ของ ฟังก์ชัน f(x) เนี่ยบางครั้งมันก็ไม่สะดวกในการคำนวณเป็นฟังก์ชันที่ไม่ง่ายนักทำให้เสียเวลาในการคำนวณนะครับ เพราะฉะนั้นฟังก์ชัน secant ก็เลยประยุกต์นิดเดียวว่า แทนที่จะต้องผู้ใช้ต้องคำนวณเอง เราก็ใช้การประมาณของฟังก์ชันนะครับ ไม่ต้องหาอนุพันธ์โดยใช้มือคำนวณ ซึ่งการหาฟังก์ชันเนี่ยก็จะใช้จุด 2 จุดในการหาฟังก์ชัน โดยที่ วิธี secant จะเริ่มต้นด้วยค่า 2 ค่าคือ x 0กับ x 1นะครับ แล้วก็ x 0กับ x 1ค่าที่เริ่ม 2 ค่านี้ จะอันไหนจะมากกว่าน้อยกว่าก็ได้นะครับ ไม่สำคัญ แล้วก็ 2 ค่านี้ควรจะเป็นค่าที่อยู่ใกล้กัน แต่จริงๆก็ไม่ได้จำกัดหรอก แต่ว่าถ้าอยู่ใกล้กันเนี่ย การประมาณ derivative เนี่ยมันก็จะมีความใกล้เคียง คือ x 0 x 1หา derivative ก็จะคือการลากเส้นตรงระหว่างเส้นสีแดงปลายเส้นสีลูกศรสีแดง ตรงนี้กับปลายลูกศรสีน้ำเงินตรงนี้นะครับ ลากเป็นเส้น ลงมาอย่างนี้ก็จะได้ x 2ออกมาแบบนี้นะครับ แล้วเราก็เก็บ x 1กับ x 2มาใช้นะครับ แล้วก็หา x 3ตัวถัดไปเรื่อยๆ ในลักษณะแบบนี้นะครับ ซึ่งตามสมการอันนี้เนี่ย มันก็คือ derivative ของฟังก์ชัน fx มันคือ fx 0ลบ fx 1หาร x 0ลบ x 1นั่นเองก็คือการหาความสูง delta y หารด้วย delta x ก็คือค่า derivative โดยประมาณนั่นเอง เหมือนที่เราเคยรู้จักกันใน slope ของกราฟก็คือ derivative นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้น กราฟที่เดิมวิธี Newton Raphson เป็น delta x เท่ากับลบ fx 1หารด้วย derivative fx 1เนี่ยก็แทน fx 1ตัวนี้ด้วยค่าประมาณตัวนี้เข้ามานะครับ เราก็จะเห็นว่าสมการยุ่งยากขึ้นนิดหน่อย แต่ว่าไม่มี diff แล้วกลายเป็นค่าฟังก์ชัน f แค่นั้นเองนะครับ แล้วก็ จาก delta x พอมี x 1แล้วก็หา x 2ไปได้นะครับ จะหา x 3ก็ใช้ x 2 1กับ x ก็ใช้ x 2กับ x 1ในการหาค่าเป็นต้นไล่ไปแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นข้อดีของมันก็คือไม่ต้องหา diff แต่ข้อเสียของมันก็คือกลายเป็นเริ่มต้นด้วยค่า 2 ค่านั่นเองนะครับ อันนี้คือกราฟแสดงวิธี secant อีกครั้งหนึ่งนะครับ เริ่มจาก x 0 x 1หา derivative โดยประมาณแบบนี้ได้เป็น x 2จากนั้นเอา x 1กับ x 2มาใช้นะครับ จากปลายลูกศรสีแดงกับลูกศรสีเขียว ลากเส้นประมาณก็ได้ x 3ออกมาแบบนี้นะครับ แล้วก็จาก x 3ก็ถัดมาก็เอา x 3กับ x 2มาใช้นะครับ ลากเส้นปลายลูกศรตรงนี้กับตรงนี้ก็จะได้ x 4อย่างในรูปนี้จะเห็นว่า รากของสมการเนี่ยมันค่าที่ได้เนี่ยมันลู่เข้าสู่รากของสมการมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ ค่าจาก 1 ไป 2 ดูจะ error เยอะนะครับ เพราะว่าเคลื่อนที่กระโดดไกล แต่พอ 2 ไป 3 ก็ยังเยอะอยู่ แต่พอ 3 ไป 4 เริ่มน้อยลง ก็จะเห็นว่า error โดยประมาณก็จะลดลงเรื่อยๆ เพราะฉะนั้น ก็เป็นสัญญาณที่บอกว่ามันกำลังลู่เข้านะครับ ซึ่งมันก็กำลังลู่เข้าจริงๆ เพราะเห็นว่ามันลู่เข้าสู่รากของสมการนะครับ อันนี้คือโปรแกรมคอมพิวเตอร์นะครับ สิ่งที่ต่างกันกับโปรแกรม Newton Raphson เมื่อกี้ก็จะต่างกันตรงแค่ว่า ส่วนของ x 0กับ x 1เมื่อกี้มีแค่ x 0ตรงนี้มี x 1เพิ่มขึ้นมานะครับ แล้วก็ ถัดมานะครับก็จะเห็นว่ามีฟังก์ชันเพิ่มเป็น 2 ตัวนะครับ ก็มีฟังก์ชันแต่เราจะเห็นว่าตัวฟังก์ชันเนี่ยนิยามแค่อันเดียวเหมือนเดิม แต่ว่าก็คำนวณเป็น f0 คือฟังก์ชันที่ x 0แล้วก็ f1 คือฟังก์ชันที่ x 1นะครับ แล้วก็ วนลูปจริงๆ ตั้งชื่อเป็น 0 กับ 1 แบบนี้เนี่ย แต่จริงๆ พอครั้งถัดไปเนี่ย มันก็จะกลายเป็น 1 กับ 2 2 กับ 3 3 กับ 4 ไปเรื่อยๆ แบบนั้นนะครับ แล้วก็ คำนวณ df แล้วก็คำนวณ dx เท่ากับลบ f1 หาร df ก็คือฟังก์ชัน ก่อนหน้าฟังก์ชันนี้นี่เองนะครับ แต่ว่าเรา เขียนคล้ายๆเดิมเพื่อที่จะดูแล้วให้เหมือนกันกับวิธี Newton Raphson เพียงแต่ว่าเราประมาณค่า derivative f ด้วยฟังก์ชันนี้แทนเท่านั้นเอง แทนที่จะใช้ ค่าฟังก์ชัน derivative ที่เราคำนวณเองด้วยมือนะครับ นอกนั้นก็เหมือนเดิมเลยนะครับมีการคำนวณคล้ายๆเดิมกับ Newton Raphson นะครับ ซึ่งผลลัพธ์ที่ได้ก็จะเห็นว่าลู่เข้าสู่ค่าเดียวกันนะครับ คือประมาณ 0.7 กว่าๆนะครับ แล้วก็ error ก็ลดลงเรื่อยๆ แบบนี้นะครับ ก็จะเห็นว่าวิธี 2 วิธีนี้เนี่ยมีความคล้ายคล้ายกันมาก มีข้อดีข้อเสียต่างกันนิดหนึ่งนะครับ ความสามารถในการใช้งานก็ใกล้เคียงกันอยู่นะครับ โอเคก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็อธิบายแค่นี้นะครับ ได้อธิบายวิธีการแบบเปิด 2 วิธีก็คือ Newton Raphson นะครับ แล้วก็วิธีการ false position นะครับ แล้วก็ได้อธิบายตัวอย่างของโปรแกรม MATLAB ที่จะใช้ในการเขียนโปรแกรมเพื่อคำนวณหาโดยใช้ 2 วิธีนี้แล้วด้วยนะครับ ก็จบไว้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ